สวัสดีครับ ผมชื่อ chayut ในการฝึก ยี่สิบเอ็ด วันสู่ความสุขสมบูรณ์ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบ ของผม ก็เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็มี การบ้าน ซึ่งบางครั้งก็ส่ง ช้าไปบ้าง อย่างเช่นคลิปที่จะทำส่งวันนี้ก็ก็ช้าไปก็ขออภัยครูซันนี่อีกครั้งครับ ในการฝึก ทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ก็มีอะไรดีๆเข้ามา ว่าเอาไว้เดี๋ยววันที่เป็นเป็นการพูดสรุปของวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ครูซันนี่จะ วันปฐมนิเทศครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเลขเดียวกับ ยี่สิบเอ็ด วันสู่ความสุขสมบูรณ์ ก็อาจจะได้มาแชร์ประสบการณ์กัน ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามีอะไรดีเข้ามาเยอะทั้งเรื่องงานเรื่องทั้งเรื่อง เงินหรือความอุดมสมบูรณ์ที่เรา คาดหวังไว้ หรือว่าได้ฝึก ตามแบบ ที่ที่โครงการให้ฝึก ในการฝึกทุกครั้งโดยเฉพาะ วันที่เป็นการบ้านที่เกี่ยวกับ อาชีพของ พ่อแม่หรือว่า งานหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับ บุพการีเราคือพ่อแม่นี้ เริ่มจะเป็นไปตาม ความคิดหรือว่าเป็นไปตามที่เราเขียนเป็นการบ้านแล้ว อย่างเช่นไอ้นายหน้าผมก็ได้รับการติดต่อ เกี่ยวกับการขายที่ แต่ว่าแต่คาดว่า ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตกลง หรือคุยกันหรือหรือ หรือทำสัญญาแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะตัดสินใจ ซื้อ แต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่เราได้เห็น ว่าการฝึกก็มีผลในการที่ได้รับสิ่งดีจากจักรวาลที่จะจัดสรรมาให้เรา จิตใจก็จะมีความเข้มแข็ง มากขึ้นกว่าเดิม สามารถ สามารถเผชิญกับ อุปสรรคหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับจิตใจเราที่จะทำให้เรา ไป ในทิศทางที่ เป็นทางลบหรือหรือทำอาจจะทำให้เรา เดือดร้อนแต่ก็สามารถกลับมาได้โดยในครั้งที่ยี่สิบนี้ก็ได้ได้ ได้ประสบเหตุการณ์หรือ หรือ ที่เราเรียกว่าเป็นพลังงานลบจริงๆแต่ก็สามารถกลับมาได้ด้วยสมาธิแล้วก็ ระเบียบวินัยในการทำการบ้าน ซึ่ง ครั้งที่สิบเอ็ดก็หวังว่าตัวเองจะฝึกได้ดีกว่านี้แล้วก็ มีความมั่นคงจิตใจให้มากกว่านี้แล้วก็ อยู่ในทางสายกลางที่ไม่ทำให้ตัวเองลำบากมากเกินไป ในบางครั้ง ก็ ในบางครั้งตัวเราเองอาจจะมี หลงหลงหรือหลุดออกจากเส้นทางที่ เราได้ตั้งใจที่จะทำให้มันดีไว้แต่ว่าเราก็สามารถกลับมาได้ด้วย ยี่สิบเอ็ด วันสู่ความสุขสมบูรณ์ ท้ายตัวนี้ผมก็ขอขอบคุณครูซันนี่แล้วก็เพื่อนร่วมห้องทุกๆท่านที่ได้ร่วมฝึกไปด้วยกันครับขอบคุณครับ